นี่เขาเริ่มไปยุ่ง
อันไหนที่มันจางใส่สีอีกเลยลูก อันไหนที่มันยังไม่นั่นหนูใส่สีอีก
ให้ให้ให้มันให้แค่แค่เหมือนของข้าวปุ้นอะทิชชู่
อันไหนที่สียังไม่
ครูขาแม่หนูมาค่ะ เฮ้ยเฮ้ย สวยอ่ะ อุ้ยอันนี้สีสวยนะ เหลืองเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าจะลองมาจากอันนี้ที่ที่ที่น้ำมันเขียว อันนี้จะช้ากว่าใครเลย ใช่ อันนี้เพราะว่าสี
เพราะว่าช้าแน่นอน
มันใช้สองฝั่งไงแก ใช่ มันก็ไปใช้สองฝั่งสีเหลืองก็ใช้สองฝั่ง เรานี้อะไรสีเขียวนี้ใช้ฝั่งเดียวนี้ก็ใช้ฝั่ง
อันนี้เหรอ
ใช่ถึงว่าถึงว่ามันจะ อยู่ได้เร็วเพราะว่ามันอันเดียวอ่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็นสีดำแล้วเนี่ย ใช่ ใช่กระดาษเป็นสีเลยอ่ะ ให้ที่ตุ่มในโลกกลายเป็นสีตาม สีส้มผสมกับสีเขียว เป็นสีอะไร เป็นสี ดำ น้ำตาล น้ำตาล ส่วนสีเขียวผสมกับสีเขียวได้เขียวเข้ม ส่วนเขียว เขียวอันนี้ผสมกับเหลืองได้สีเขียวอ่อนส่วนสีเหลืองกับสีเขียวผสม สีเขียวก็ค่อยๆเดินทางมาตรงนี้กลายเป็นสีเขียวอ่อน สีเขียวก็เดินมา แต่สีส้มเดินมาตรงนี้ทำไมมันน้อย
เหมือนน้ำโค้กเลยอ่ะ
มันน่าจะมาน้อยอ่ะ อันนี้สีแดงก็มาเยอะอยู่นะ
สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการทดลองให้กับเพื่อนๆดูก่อน เป็นกลุ่มทดลองนะครับอ้าว ทำอะไรบ้างที่ครูสอนมาเมื่อกี้ อ่าหนึ่ง ทั้งหมดกี่ช้อนนะครับ อ่าตักเลย ตักด้าน เอ็น โอ ทู อ่านับด้วยดังๆเอาช่วยนับครับ ระวังหกระวังหกครูบอกว่าระวังหกครับ ช้าๆลูกไม่ต้องรีบช้า อ่าระหว่างเพื่อนตักไปเรามาใส่น้ำส้มสายชูรอเพื่อนดีกว่า เราใส่น้ำส้มสายชูเท่าไหร่นะครับลูกเมื่อกี้ที่ครูบอก กี่ มล
หกสิบ
หกสิบ มิลลิลิตร นะครับแต่นี้ครูอยากให้ลูกโป่งของครูฟูขึ้นกว่าลูกเดิมคือลูกไหนคือลูกนี้ ครูจะใส่เบกกิ้งโซดาเอ้ยใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มอีกเป็น แปดสิบมิลลิลิตร เลย อ่าเป็น แปดสิบมิลลิลิตร เลยนะครับอ้าว สามคนทำไงที่ครูสอนไปเมื่อกี้เอาน้ำส้มสายชูใส่ไหนอ้าวช่วยๆกันลูกมาเพื่อนใส่ลงไปแล้ว
สีหน้า
ลูกลูกโป่งไหนอ้าวลูกโป่งมาทำไงก่อนกับกับลูกโป่งอ้าวเปลี่ยนมั่งให้เพื่อนทำมั่งลูกอ้าวให้สามคนทำช่วยกันทำอ้าว
จับสิจับ
อ้าวทำไงก่อนเป่าเพื่อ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 ขยายลูกโป่งก่อน
ใครจับไอ้ใครเป่า
อ่า
โอ้
เราทำการบีบบีบหน่อยลูกเออเพื่อขยายมัน อ่าแล้วแล้วปล่อยลม อ่าแล้วเป่าเป่าหนึ่งรอบเป่าหนึ่งรอบทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดกี่รอบนะลูก
สอง
โอเคสองรอบครับ
มาดีมาดี
อ่า
สอง
อ่าพอ อ่าปล่อยลมต่อไปทำไงต่อครับลูกอ้าวเราทำบ้างมิดอ้าว ทำไงต่อลูก อ่ากอย่าทำอ่ากอย่าเป็นคนเทให้เพื่อนอ่า
ใส่ชูทีเข้าไป
เอาน้ำส้มสายชูเทเข้าไป ช้าลูกช้า ตัวหกช้าเออ
เป็นพี่น้อง ไอ้คิมเป่า แล้วใคร
เอาจริงไม่พอลูกมันยังไม่พอเอาปล่อย อ่าต่อไปทำทำไงต่อลูกเอาผู้ชายเป็นคนจับคนหนึ่งคน แล้วก็เป็นคนปิดหนึ่งคนตอนนี้ไม่ปิดเอาแบบไปใส่ข้อ
บอลสองวัด
ข้อฝาขวด เอาดูทุกคนดู ดูที่ว่าลูกนี้จะใหญ่กว่าลูกนี้ไหม อ้าวไง โอ้พองแล้วพองแล้วพองแล้ว
บ้างเบาได้เบา
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันยังไม่เสร็จครับลูก
เบาได้เบาเบาได้เบา
อ่าลูกโป่งทรงนี้จะเป็นทรงยังไงทรงยาวถูกไหมมันเลยดู มันเลยดูเล็กกว่าแต่ที่ไหนได้อะดูปล่อยปล่อยอ่ะปล่อยปล่อยก่อนลูกปล่อยเลยปล่อยเลย อ้าวเป็นไง
โอ้ใหญ่กว่า
อ่าอันนี้คือใหญ่กว่านะครับแต่ว่ามันยาวเฉย โอเคครับ
ถาวรถาวร
ได้ได้ไข่
เดี๋ยว เดี๋ยววัดก่อน
แตก
ใช่ไหม
เร็วเร็วก่อน
มันเล็ก
มันมา
มัน ทดลองก่อนนะเสือ แกทดลอง
แกะเลยแกะเลย
มันลงตรงไหนแพ้อะ
ไม่แตกค่ะ
ยัง เฮ้ยเหรอเนาะ
มีล้าวไหมล้าวไหมเอาไข่ออกมาสิ
มีแล้ว
โชว์ไข่หน่อย โอ้โห ไม่แตกเลยนะคะ กลุ่มนี้สองซ้ำไปเลย แตกไหม เลย